Resident Evil four.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม พี เอ็ม Player นะครับผม ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Resident Evil สี่ นะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมใน mobile นะครับผม เป็นเกมในมือถือนั่นเอง ซึ่งผมได้โหลดมาแล้วก็เตรียมตัวที่จะเล่นให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับผม เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
Resident Evil four.
ก็นะครับ เราเข้ามาอยู่ในโหมด Story Mode กันแล้วนะครับผม ผมเลือกเป็นโหมด Normal นะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการเล่นนะครับผม ก็นะครับเกมนี้ Story Mode ของเราก็มีตั้งแต่ Chapter ศูนย์ นะครับ ถึง Chapter ที่ ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับผม ซึ่ง Chapter ที่ ยี่สิบสอง เนี่ยมันโดนล็อกอยู่ เราจะต้องเล่นมาทั้งหมดจนถึง Chapter ที่ ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราต้องเล่นมาจนถึง Chapter ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันถึงจะปลดล็อก Chapter ที่ ยี่สิบสอง นะครับผม เราก็จะดำเนินการไปที่ Story ที่หนึ่งกันนะครับผม ไป ลุยครับผม โอเคครับ เราเข้าเกมที่เรียบร้อย เราจะต้องสังหารศัตรูนะครับผม ลุยต่อครับผม เก็บของ โอเค เราจะต้องรอดไปจากที่นี่ได้นะครับผม เราจะไปตามหาเอชลี่กันนะครับผม เฮ้ย ใครปาขวานอะเตะ โอเค เก็บกระสุน เฮ้ย ตรงนี้มีวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เพชรแน่นอน นี่ไง สปินเนล อุ้ย ติดคริ เม็ดเดียวตาย อุ้ย ดียิงขวานทัน วิ่งเข้าไปเตะ ได้สองตัวแล้วครับผม แปดเงินแปดร้อย ใช้มีดใช้มีด เปลืองกระสุน ในเงินอีกแปดร้อย เก้าร้อยนะครับผม เอ้ย ผมกดผิด โอ้ อะไรยังได้อยู่ วิ่งไล่เก็บของก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้เก็บ นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อังกฤษไม่ออก ขึ้นบันไดมาครับ เตะบันไดออกด้วย โอเค ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เอ้า มีระเบิดมือนะครับผม แล้วก็ลูกซองครับผม ช็อตกัน โอเค เราได้ช็อตกันมาแล้วครับผม เราได้ช็อตกันมาแล้วเฮ้ย ตรงนี้มีวิ่งวิ่งด้วย มีของ อะไรเอ่ย นาฬิกานะครับผม โอเค เราลงไปยิงศัตรูต่อดีกว่า เฮ้ย ขวานเหรอ ขวานเหรอ นี่แน่ อุ๊ย โดนจับ โอ้ย ยังได้อยู่ โอ้ ตัวละเม็ด อะไรอ่ะ อุ้ย มันจะเจอเชนซอแมนนะครับผม เอาแล้วครับ ขอเก็บก่อนละกัน เป็นสีเขียว เป็นยานะครับผม โอ้ย เดี๋ยวใส่กระสุน อย่าวิ่งเข้ามา อุ้ย เกือบ เตะมัน โอเค เก็บกระสุน ได้แล้วครับ ยิง ยิง สกัดมันก่อน อุ้ย ไม่ได้ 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 อุ้ย ดีทัน เตะมันครับผม เก็บยาขึ้นมา ยิงอัดไป อุ้ย กระสุนหมด ไม่นะ โอ้ย เยอะ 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 ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ไม่ให้โดนหรอก ไม่ให้โดนหรอก จ้ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มาไวจังอะ ยิงอัดหน้ามันแล้วก็วิ่งเข้าไปเตะครับผม ตายสักทีเธอ อิ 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 เก็บกระสุนวิ่ง โอเค ได้อยู่เก็บยาขึ้นมา เงินหนึ่งพัน มานี่เลย หนึ่งหนึ่งกันแล้ว เอ้า ไอชิบหายแล้ว เอ้ย เกือบ อย่า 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 เตะหน้าไป เราต้องงัดลูกซองมาใช้แล้วครับผม อีคลิปมาเลย นี่นะครับ ยัดลงไป ยัดลงไป นี่ไง อ้าว จบพอดีแล้วของผมก็ไม่ได้ดิ ทำไงอะ เรียบร้อยเลยครับผม เราได้แรงค์ A นะครับผม chapter แรก โอเค ต่อไป chapter ที่สองนะครับผม โอเค เราไปกัน chapter ที่สองแล้วนะครับผม เอ้า เราเจอพ่อค้าครับผม Who welcome โอเค เราทำอะไรได้บ้าง มีซื้อของนะครับผม บาย มีซื้ออะไรบ้างอ่ะ มีแค่สามอย่างเองแฮะ มีสไนด์ด้วยครับผม แต่เราน่าจะยังไม่ต้องใช้มั้ง เงินเราก็มีเยอะด้วยครับผม มีตั้งสี่หมื่นเลย สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ผมซื้อเป็นกระสุนลูกซองดีกว่า สักหนึ่งกล่อง โอเค แล้วก็ขายของได้นะครับผม เรามีอะไรขายบ้าง มีเพชรหนึ่งนะครับผม ขาย มีนาฬิกาหนึ่ง ขายครับผม มีตังห้าหมื่นสี่พันแล้วครับผม โอเค เราเก็บตังค์มาก่อน เผื่อเอาไว้ใช้ในโอกาสหน้านะครับผม โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค เราเข้ามา chapter ที่สองแล้วที่เรียบร้อยครับผม ข้างหลังมีของนะครับ ใช้เป็นมีดดีกว่า ถ้าใช้กระสุนเปลือง โอเค ได้กระสุนปืนพกมาสิบนัดนะครับผม เราเปลี่ยนปืนพกก่อน เอ้ยเดี๋ยว เราใส่กระสุนก่อน เกมนี้มันเขาเรียกว่าอะไร มัน มัน เอ่อ มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าวิธีการใส่กระสุนนะครับ เราจะต้อง <laughs> เราจะต้อง เราจะต้องเขย่าโทรศัพท์นะครับ เพื่อทำการ reload กระสุนปืนนะครับผม ดูนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดนัด และผมจะ reload โดยการเขย่าโทรศัพท์นะครับ ติดทำไมครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ โอเค เห็นไหมครับ แค่เขย่าโทรศัพท์ก็ reload กระสุนได้แล้วครับผม ตุ้ม โอเค นี้เป็นกุญแจแน่เลย กุญแจแน่เลย ได้ตังค์เก้าร้อยครับผม ลงมาทำไมลุง ลงมาทำไม ลง ลงมาทำไม กระสุนเราเยอะครับ กระสุนเราเยอะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ดียิงทัน อืม ยิงพลาดไปนัดนึงเมื่อกี้ อุ้ย อย่า อย่าเล่น อย่าเล่น โอ้ย เดี๋ยว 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 วิ่งเข้าไปเตะ ฮึบ โอเค ยิงอัดขา เดี๋ยว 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 เกือบ ฮึบ ฮึบ อย่า อย่าจิ้มเรา อย่า อุ๊ย จำได้ วิ่งเข้าไปเตะ นี่ไง ตายไปซะ งาดมา ฟันเรา สะพานนี้ต้องมีของสิ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย เห็นอยู่แวบๆ ลงมา ลงมา ตูม อุ๊ย เอ้า โดนข้าง เอา ไอ้ตาลุง ไอ้ลุง บังอาจ บังอาจ ตายไปซะ เก็บมาครับ เก็บของก่อน อันนี้ก็ Red Herb นะครับผม เราได้ Red Herb มา ยามันสามารถผสมกันได้ครับผม แล้วก็เราจะได้เพิ่มหลอดเลือดของเราด้วยนะครับ ขึ้นไปทำไมลง ขึ้นไปทำไม ลงมา งั้นตายนะ โอเค ตาย เตะบันไดลงด้วย วูดเวเซโร่ ได้กระสุนลูกซองมานะผม อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เอ๊ะเหมือนจะเป็นของ เอาครับ เราได้ เอ่อ กุญแจมาอีกชิ้น อย่าจิ้มเรา ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก อีไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก มีของไหม มีเงินแปดร้อยเอา แปดร้อยก็เอา เตะมัน ใช้มีด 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 เจาะ เจาะ โอเค เราผสมยากินก่อนดีกว่า เราจะใช้ Red Herb นะครับผม คอมไบกับ Yellow Herb แล้วก็เอา Green Herb นะครับ มาคอมไบกับที่เราผสมกันเมื่อกี้นะครับผม โอเค เราก็จะได้ยานะครับผม ที่สามารถเพิ่มทั้งเลือดและหลอด แล้วก็หลอดเลือดด้วยนะครับผม เรากด use ใช้เลย โอเค เราเพิ่มหลอดเลือดมานิดนึงแล้วนะครับผม โอเค เราผสมเพิ่มไว้เลย อุ้ย ติดคริ ไม่ทัน อุ้ยจ้ะ เอาตายคู่เลย โอเค ได้กระสุน สูซอง แตงหดร้อย หดร้อยวะ โอเค เรามาผสมกุญแจก่อนนะผม กุญแจ กุญแจ นี่ไงคีย์ คอมไบกับอันนี้ โอเค เราได้กุญแจแล้ว แล้วก็ออกไปได้ โอเค chapter ที่สอง เราก็ได้ rank A ไปนะครับผม